สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำเครื่องรางที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพญาครุฑหลวงพ่อวราค่ะสำหรับองค์นี้เป็นจี้พญาครุฑนะคะ หลวงพ่อวราวัดโพธิ์ทอง เนื้ออัปปาก้ากะไหล่ทองค่ะ ดูลักษณะนะคะ เขาจะเป็นจี้นะคะ เป็นจี้นะคะ แบบนี้นะ กระไหล่ก็ ล่อนไปตามกาลเวลานะคะ แต่ว่าเนื้อเดิมเขาเป็นเนื้ออัลปาก้านะคะ ด้านหลังก็จะมีคำว่าวัดโพธิ์ทอง แล้วตรงนี้ก็จะตอกนะคะ ตอกเป็นเหมือนดอกจันนะคะ เทียบกับเหรียญ10นะคะ ท่านที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปพร้อมกับ ID Line และเบอร์โทรศัพท์อิ่มอยู่ติดกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ